อ่าสัมผัสบรรยากาศยามเย็นนะคะ ริมโขง โอ้โห หาดทรายโผล่
หนาวเว้ย
ทำไมหนาว หนาวมากเลยนี่นะคะ ฝั่งตรงข้ามโอ้หนาวสิดูดิ ตรงนั้นมันเป็นภูเขา นั่นน่ะ แล้วภูเขา
ไม่มีคนปลูกผักเลย เดี๋ยว
นี่ก็แปลงผักนะ อันนี้เลนวิ่งนะคะ วิ่งเลาะริมโขง วิ่งจักรยานเดิน รถจอด แล้วบริเวณริมโขงก็จะเป็นวัดสองข้างทางนะคะ ก็ทำสวยสะอาดมากเมืองเขาคนน้อยค่ะ เงียบสงบ เหมาะกับคนรักสุขภาพมาออกกำลังกายนะคะ เนี่ยค่ะ อืม เก็บบรรยากาศความเย็นสดชื่นหนาว ไม่น่าเชื่อ อ๋อ เป็นไอหนาวพัดมาจาก ประเทศจีน ความ กดอากาศต่ำ เนี่ยค่ะ เงียบค่ะ เป็นเมืองที่เงียบ เรียบร้อย สงบ สะอาด สวยงามนะคะ เนี่ย ต่างคนต่างมีวิถีชีวิตแบบ บ้านๆนะคะ ที่ คิดว่าชอบ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นวัดนะคะ อยู่ริมโขงสองข้างทางฝั่งริมโขงนี่ฝั่ง ซ้ายมือก็จะเป็นวัดตลอดเส้นทาง เลยไปหน่อยก็จะเป็นแลนด์มาร์คพญาศรีสัตนคราชนะคะ โอเค